มากไปไหม
ไม่
น้อยไปเหรอ เอา11เอาแล้วนะพร้อมหรือยัง ถ้ายกขึ้นมา แล้วจะอ่านกันได้หมดพร้อมกันนะครับ เอาละคำนี้อ่านว่า
ดอกไม้
คำนี้อ่านว่า
น้ำ
เก่งแฮะ มันมีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมเนี่ย มีแต่หูเหรอ
หนูอ่านได้หมด
เหรอ เก่งอ่ะเอาละพร้อมยังพร้อมยัง คำนี้อ่านว่า เก่ง ถามละ คำนี้อ่านว่า
ชอบ งงเหรอ
นั่นดิ
ตอนหนักงง
เอาอะไรที่มันยาก
เอาเบิด กำยง
เอาละต้องไม่ได้แน่เลย
ต้องผมเราก่อน
คำนี้อ่านว่า เก่ง ไม่ได้คำนี้แน่นอน
ไม่รอ
คำนี้อ่านว่า
ที่
ทำไมได้หมดอ่ะ
ฉันไม่
กี่คำแล้วเนี่ยได้หมดเลย3 4 5 6ละเหลืออีก4
เอ้ย
ต้องมีบ้างแหละที่ไม่ได้อ่ะ
คนที่ไปไหน บอย
ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้
คำนี้อ่านว่า เดี๋ยวได้ใช้หน้าหนาว ผ้าห่ม
หน้าหนาว
เวลาหนาวเราก็จะห่มผ้าใช่ไหม หรือว่าเอาผ้าห่มไปให้แมวนอน
จะผมจะเอาเสียอุ่นเนี่ยมาใส่
เสื้ออุ่นๆเอาละคำนี้อ่านว่า ได้กันหมดเลยอ่ะ อีก2คำสุดท้ายจะกินข้าวกันละ
ขอคำถาม
ของพอแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว อุ้ยยัง พร้อมยังคำนี้อ่านว่า สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะ
เขียนอยู่
นั่น เอา คำนี้อ่านว่า เก่งมาก โอ้โห เก่งมากเก่งทุกคนเอาตีมือ ทีละแถวทีละแถว อีกที มาเลย
สีเขียวอะ สีเขียวอะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาดีๆเอาดีๆ เอาโดน โอเค ไหนใครยังไม่ได้ตีมือ โอเค โอเค ขอยังเข็ม ตียังครับ โอเค พอก่อนเนาะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาอีกจะเอาคำยากๆกว่านี้มา เอา ก็นี่ได้หมดแล้วอ่ะ
ไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยเหรอ
แม่บ้าน
เดี๋ยวมีคนเป็นลม
ไม่
ไม่มี พอก่อนเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเราเอายากๆกว่านี้ นะครับ โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เอาใหม่ลูกพูดใหม่พูดใหม่ เอาใหม่ลูก ค่ะ อุ้ย หลับไปแล้ว